เมื่อสักห้าสิบปีก่อน มีพระเซนกลุ่มหนึ่งนะคณะหนึ่งจากญี่ปุ่น ไปเยี่ยมเยือนวัดหนองป่าพง ตอนนั้นหลวงพ่อชาก็ยังมีชีวิตอยู่ พระกลุ่มนี้เนี่ยเห็น พระที่วัดหนองป่าพง บางก็นั่งสมาธิ บางก็เดินจงกรม ก็เกิดความประทับใจ ตอนที่ได้ไปสนทนากับ หลวงพ่อชา ก็มีพระรูปหนึ่ง คงจะเป็นหัวหน้าคณะ ถามหลวงพ่อชาว่า ทำไมต้องปฏิบัติธรรม ทำแล้วได้อะไร ปฏิบัติธรรมมีประโยชน์อะไร เรียกว่าถามโพล่งถามตรงมาก หลวงพ่อชาก็แทนที่จะตอบอธิบายก็ถามกลับไปว่า แล้วกินข้าวทำไม กินข้าว ได้ประโยชน์อะไร ทำไมถึงต้องกินข้าว ปรากฏว่า พระเซนกลุ่มนั้นพอใจมาก ทั้งที่หลวงพ่อชาไม่ได้ อธิบายไม่ได้ตอบเลย เพียงแต่ถามกลับ ที่พระกลุ่มนั้นพอใจก็คงเพราะ คำถามของหลวงพ่อชามก็เป็นคำตอบอยู่แล้วว่าการปฏิบัติธรรมก็ไม่ต่างจากการกินข้าว การกินข้าวเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต ขาดไม่ได้ เป็นแต่ว่าการกินข้าวเนี่ยมัน ทำให้ร่างกายอยู่รอดได้ ส่วนการปฏิบัติธรรมคือการทำสมาธิภาวนาเนี่ยเป็นสิ่งที่บำรุงจิตใจ ทำให้ จิตใจก็รอดเหมือนกัน คือรอดจากความทุกข์ แต่ก็น่าสงสัยนะว่าคนเราเวลากินข้าวเนี่ยเราไม่เคยถามเลย ว่ากินข้าวทำไม กินแล้วได้อะไร กินข้าวแล้วมีประโยชน์อะไร เราไม่เคยถาม แต่เวลาพูดถึงการปฏิบัติธรรมการทำสมาธิภาวนา หลายคน มีคำถามมากมาย นั่งสมาธิไปทำไมเจริญสติได้อะไร ทำกรรมฐานมีประโยชน์อะไร มีคำถามเยอะ และถ้ายังไม่มีคำตอบที่น่าพอใจก็ไม่ทำ ทั้งที่ การกินข้าวกับการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน เพียงแต่ว่า มีประโยชน์คนละด้าน แต่ก็ขาดไม่ได้ ร่างกายเราขาด ข้าวไม่ได้ ขาดอาหารไม่ได้ฉันใดใจเราก็ขาด การ เจริญสมาธิภาวนาไม่ได้ฉันนั้น แต่ทำไมเวลาเรากินข้าวเนี่ยเราไม่ถามเลยนะ แต่เป็นเพราะว่า มันมีสิ่งเรียกร้อง เช่นความหิว ความหิวเนี่ยมันเรียกร้องให้เรา หาอาหารมากิน หาข้าวมาใส่ท้อง แล้วก็พอกินข้าวเสร็จโอ้ก็หายหิวหายทุกข์ ส่วนการปฏิบัติธรรมเนี่ย ที่จริงมันก็ มีสิ่งที่ ผลักดันเราเหมือนกันนะ เพียงแต่มันต่างจากความหิวที่ทำให้เรา หาอาหารมาใส่ท้อง คนเราเนี่ยเวลามีความทุกข์เนี่ย นั่นแหละคือสิ่งที่ ผลักให้เราเนี่ย หรือเรียกร้องให้เรา ทำสมาธิภาวนา แต่ว่าคนไม่ค่อยจะตระหนักตรงนี้เท่าไหร่ เพราะเวลามีความทุกข์กายทุกข์ใจความกลัดกลุ้มมีความเศร้า ก็หันไปหาสิ่งอื่นไปหาเหล้า ไปหาบุหรี่ ไปหายาเสพติดหรือว่าถ้า เครียดก็ไปหาของอะไรอร่อยๆมากิน ดูหนังฟังเพลงให้มันหายหิวหรือว่าหายเครียด มันก็เลย ไม่ค่อย สนใจการปฏิบัติธรรม แต่จริงเนี่ย ไอ้ความทุกข์เนี่ย ในจิตใจเนี่ย มันก็ไม่ต่างจากความหิวนะ ความหิวเรียกร้องให้เราหาอาหารมาใส่ท้อง ความทุกข์ใจก็เรียกร้องให้เรา หันมาดูแลจิตใจ เติมสติเติม ความรู้สึกตัว เติมธรรมะเข้าไปในใจ แต่เป็นเพราะว่า สิ่งล่อเร้าเย้ายวนมันเยอะ อีกอย่างหนึ่ง การภาวนาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำแล้วจะ หายทุกข์ทันที ไม่เหมือนกินข้าวหรือหาอาหารใส่ท้อง กินข้าวปุ๊บก็หายหิวปั๊บ แต่ว่า ไอ้การเจริญสติทำสมาธิ การปฏิบัติธรรมเนี่ยทำแล้วเนี่ยมันยังไม่ไม่ได้ทำให้ ความทุกข์หายไปทันทีสำหรับคนสบส่วนใหญ่นะ ยกเว้น คนที่มีปัญญาบางทีแค่ได้ฟังธรรมแค่ประโยคเดียว ก็บรรลุธรรมแล้ว อย่าง อุปติสสะนะ ซึ่งภายหลังเป็นพระสารีบุตรได้ฟังธรรมจาก พระสัชชิแค่ประโยคสองประโยคก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแต่ส่วนใหญ่แล้ว มันใช้เวลานะกว่าความทุกข์จะหายไปจากใจ ไม่เหมือนอย่างอื่นนะ เหล้า ของอร่อยหนังเพลง พอเสพเข้าไป หายกลุ้มหายเครียด แต่ชั่วคราว ปัญหาเดิมก็ไม่ได้หายไปแถมมีปัญหาใหม่เข้ามา กินเหล้าก็ทำให้ นอกจากความกลุ้มไม่หายแล้วก็ยังเกิดโรคเกิดปัญหากับการทำงานกับครอบครัวอีก แต่ถ้าพิจารณาดูดีๆนะไอ้การที่หลวงพ่อชาตอบเนี่ยว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ต่างจากการกินข้าวนี่มันมันจริงเลยนะ การกินข้าวนี่เป็นสิ่งที่ร่างกายขาดไม่ได้อย่างฉันใดการ เจริญสติการปฏิบัติธรรมสมาธิภาวนาก็เป็นสิ่งที่จิตใจเราขาดไม่ได้ฉันนั้น แต่ว่าการกินอาหารอาหารมันมีหลายหลายชนิดหลายอย่างนะ ข้าว ก๋วยเตี๋ยว ขนมปัง การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะมันมีหลายรูปแบบ นะ ไม่ใช่ว่าจะมีรูปแบบเดียว อันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วย อันนี้พูดถึงการ กินข้าวเนี่ย กับการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันมีความเหมือนกัน แต่จะว่าไปแล้วนี่ การกินข้าวก็เป็นการปฏิบัติธรรมในตัวนะ คนมักจะมองข้าม ไม่ใช่ว่ากินข้าวเสร็จแล้วไปปฏิบัติธรรม การกินข้าวเองก็เป็นการปฏิบัติธรรมเหมือนกัน มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาจารย์เซนท่านหนึ่งนะประเทศจีนนะ หลงหยา มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมีคราวหนึ่งก็มีพระหนุ่มมาบวช บวชได้วันเดียววันรุ่งขึ้น ขณะที่ถึงเวลาอาหารอาหารเช้า พระหนุ่มนี่ แกมีความสงสัยอยากรู้อยากเห็นมาก พอได้มานั่งโต๊ะเดียวกับอาจารย์หลงหยาแกก็ถามเลย จิตของเราเป็นอมตะหรือไม่ นะ ร่างกายเราต้องเสื่อมสลาย เสมอไปหรือเปล่า คนเราตายแล้วเกิดใหม่ไหม แล้วถ้าคนเราตายแล้วเกิดใหม่ เราจะจำ เรื่องราวในชาติก่อนได้ไหม แล้วเซนนี่จะช่วยทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ไหม มีคำถามเยอะแยะไปหมดเลย พรั่งพรูออกมา จนกระทั่งคงจะถึงใกล้ถึงคำถามที่สิบนะ ไม่ทันจะเอ่ยปากมาอาจารย์หลงหยาก็บอกว่า ข้าวเช้าของเธอ มันเย็นแล้วนะ แปลว่าอะไรแปลว่ากินข้าวได้แล้ว นี่ไม่ใช่เวลามาถามไม่ใช่เวลามาหาคำตอบว่า จิตเราเป็นอมตะหรือไม่ร่างกายเราเสื่อมสลาย จำเป็นต้องเสื่อมสลายหรือเปล่า ปฏิบัติธรรมคืออะไรปฏิบัติธรรมคือคือการอยู่กับปัจจุบันให้เป็น เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าเราอย่างเฉพาะหน้า นะอันนี้ก็เป็นส่วนของการปฏิบัติธรรม อย่างที่ในบทสวดบทหนึ่งที่เราได้ ฟังหรือได้สวดเป็นประจำ ผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ แค่เห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเนี่ย อันนี้อาจจะหมายถึงธรรมที่เกิดขึ้นในใจหรือสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า และบางอย่างก็ต้องเกี่ยวข้องให้ถูกนะกินข้าว ถึงเวลากินข้าวก็กินข้าวซะ ไม่ใช่ไปคิดโน่นคิดนี่แม้จะเป็นเรื่องธรรมะชั้นสูงเรื่องปฏิจจสมุปบาท มันไม่ใช่เวลาที่จะมาหาคำตอบ แม้จะเป็นธรรมที่ลึกซึ้งก็ตาม ถึงเวลากินข้าวกินข้าวไม่ใช่คิดโน่นคิดนี่ นะ ระหว่างที่กินข้าวใจก็อยู่กับการกินข้าว นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมมีสติกับการกินมีความรู้สึกตัว ในขณะที่ตักข้าวเข้าปาก มีความชอบก็เห็นความชอบนั้น มีความเพลินในรสชาติก็รู้ว่ามีความเพลิน มีความไม่ชอบอาหารบางอย่าง ก็รู้ หรืออาจจะมีเสียงตำหนิในใจว่าทำไมอาหารเป็นอย่างนี้ ไม่ถูกปากเลย ก็รู้ การรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า และการทำกิจเฉพาะหน้าเนี่ยอันนี้เป็นการปฏิบัติธรรมแล้ว ไม่จำเป็นต้องรู้หรือสงสัย หรือพยายามหาคำตอบว่า ตายแล้วไปไหนตายแล้วเกิดใหม่หรือไม่ หรือแม้กระทั่งว่า ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยภพชาติชรามรณะมันหมายความว่าอะไร นั่นไม่ใช่เวลาที่จะมาขบคิด กินข้าวก็ ก็ควรใจอยู่กับการกินข้าวแล้วกินข้าวอย่างถูกต้องกินข้าวแต่พอดี รู้จักประมาณในการกินไม่ใช่กินด้วยความ ความอยากหรือ ความเพลินในรสชาติมันพาไป นี่มันมีทำให้เราปฏิบัติมากมายในระหว่างที่กินข้าว แต่ว่าการทำความรู้สึกตัว อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าให้ทำความรู้สึกตัวในเวลากินดื่มเคี้ยวลิ้ม งั้นถ้าว่าไม่เข้าใจเนี่ยก็ไปคิดว่าปฏิบัติธรรมก็เป็นอันหนึ่งกินข้าวก็อันหนึ่ง ไม่ใช่ ที่จริงการกินข้าวก็เป็นส่วนของการเรียนรู้เหมือนกัน หาคำตอบ ในขณะที่กินข้าว เป็นคำตอบที่ไม่ต้องอาศัยความคิด นะคือความรู้สึกตัวนั่นแหละคือคำตอบ ที่จะช่วยเราได้ เตรียมรับพร ตั้งปฏิตังตุมหังคอยตะผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน เปปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ โชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี ปิติโยวิวัชชันตุ เจ้าไรทั้งปวงจงบำราศไป โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน วิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏานิอายุวันโนสุขังพลัง คืออายุวันนาสุขาภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ที่อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสาพมังครัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา เทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน ภาเวนาด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนาด้วยอนุภาแห่งพระธรรม สังฆานุภาเวนาด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ ตาโสทิภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ